1 ต่อ 3เทลงซี่ แล้วมาที่นี่ แช่ไว้ประมาณ1 ถึง 2 นาทีแล้ว แล้วก็ เอาใส่ นี่ขึ้นมา เอาขึ้นมาใส่สอบ ใส่สอบ ซี่แล้วก็บ่มไว้จักประมาณจัก2 คืนหรือ1 คืนก็ได้ หรือว่าสิปลูกโลดก็ได้ แต่ว่า ให้ ทางที่ดี แช่ เอาไว้ใส่สอบภายใน1 คืนหรือ2 คืนแล้วให้มันปงหาก ให้มันปงนอ หากกะสิดก เวลาเขาจะปลูก ทนทานกับโรค หากกะหลาย หัวกะใหญ่คันเฮาเฮ็ดแซ่ทอน แต่บัดที่นี่เฮาปลูกแล้วแล้ว เวลามันเกิดขึ้นมาได้สองสามใบเฮาก็เอา โสมแดงไปสีด สีดต้นน้อยมันน่ะสีดแล้วก็มันสิเฮ็ดให้ต้นทนถาวร แล้วเฮ็ดบ่ให้เป็นโรคเป็นภัย แข็งแรงทั้งต้นทั้งรากทั้งใบรากกะสิหลายหัวกะสิใหญ่ บัดนี้เฮาก็ อีก ต่อมาอีก1 เดือนก็ไปฉีดอีกครั้งหนึ่ง2 เดือนที่สองก็ฉีดอีกครั้งหนึ่งให้มันได้สามเทื่อ3 เดือน แล้วมันสิหัวใหญ่ เคยได้5 ตัน ก็สิได้10 ตัน อย่างสั้นหัวกระดกหัวกระใหญ่แป้งกระหลายถ้าเฮาใส่โสมแดง ไปต้องเฮ็ดแบบนี้ เฮาจึงเฮ็ด นี่แหละครับโสมแดงตัวนี้นะครับมันสิเฮ็ดให้สุดยอด ตัวนี้สุดยอดเลยครับ พี่น้องบ่ทันเคยใส่มาลองเบิ่งผมใส่มาแล้ว สีดเข้าก็ดี สีดพืชทุกชนิดดีเบิดครับสีดถั่วสีดบักแตงนี่ก็เฮ็ดให้กรอบให้หวาน มีรสชาติดีเขาเห็นว่าเขาหน้าผมนั่น นี่ผมเฮ็ดให้มันอยู่ใกล้เขา เขางามนี่ครับนี่ เนี่ยเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับนี่ แต่ใส่แต่ห้องแต่ที่แรกปุ๋ยก็ หน้า10 ไร่เนี่ยใส่ปุ๋ยแค่ สองสอบนี่ มาที่นี่ ผมได้เห็นตัวอย่างว่ามันดี ผมก็เลย ใส่โสมมาตลอด นี่เป็นขวดที่สองแล้วครับจะใส่โสมมา แล้วผมปลูก ทุเรียนไว้หั่น34 ต้นครับแล้วผมก็เอาโสมไปปลูก เป็นสินะครับ สุดยอดเลยครับ ทุเรียนผมครับ ไม่ต้องห่วง แล้ววันนี้ผม สิปลูกมันนี่เราได้บ่ได้ปลูกหลายนะครับ ปลูก5 ไร่ผมคิดว่า5 ไร่นี่ผมจะเอา50 ตันเลยครับ ก็ได้ไปช่วงนี้เพราะว่าผมกะประมาณไว้แล้วอย่างน้อยๆผมก็ต้องได้ละ40ครับมาถึง50ผมปลูก4 ไร่นี่มันเคยได้บ่เกิน อย่างสูงสุดบ่เกิน15 ตันถึง20 ตันครับ ที่นี่ผมว่าจะเอาให้ไปเป็น AA เลยว่าได้ไปมันแปลงนี่เป็นแปลงสาธิตแปลง ตัวอย่างเลยฉะนั้นพี่น้อง ถ้าใครสนใจใส่นะครับ ตัดสินใจใส่ได้ครับ สุดยอดครับดีครับดี